มาค่ะ มีหลาย ๆ คนให้ช่วยทำคลิปสอนวิธีการลง Shopee วิดีโอเนาะ ก่อนอื่นนะเราก็ต้องเตรียมคลิปวิดีโอไว้ก่อน ก็คือเราเตรียมไว้ตรงนี้แล้วเนาะ จากนั้นเข้าไปที่ Shopee นะคะ เข้าไปที่โปรแกรม Shopee Affiliate ของเรา ค้นหาสินค้าที่เราจะรีวิวนะ กระเป๋า มาตุมโอเค อ่ะเป็นอันนี้เอาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ อยากจะให้ดูสินค้าที่เราจะรีวิวอ่ะ มันจะต้องมี extra com นะคะ เราถึงจะได้ค่าคอมมิชชั่นเนาะ แล้วก็กดเข้าไป อันนี้เรากดถูกใจสินค้าที่เราจะ เราต้องกดถูกใจนะ เพราะว่าเราจะได้หาเจอได้ง่ายๆ อันนี้นะ เห็นปะวิดีโอ เข้าไปจิ้มตรงนี้บวก เสร็จปุ๊บ แล้วก็อัปโหลดวิดีโอของเรา ก็คืออันนี้วิดีโอที่เราจะรีวิว โอเค อันนี้ใช่ไหมวิดีโอนี้เราก็คือตัดต่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะ เราก็กดถัดไป ถัดไปเสร็จปุ๊บ ถ้าเรามีภาพหน้าปกเราก็เลือกทำภาพหน้าปกได้ อันนี้คือเราไม่ได้ทำภาพหน้าปกเนาะ เราก็ใส่แคปชั่นเข้าไป เราใส่แฮชแท็กอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ เพิ่มสินค้าจิ้มไปที่สินค้าที่กดถูกใจ ก็คือเรากดถูกใจตรงนี้ไว้แล้วเนาะ กดเพิ่มสินค้าเข้าไปปุ๊บ เสร็จสิ้น โอเค สินค้านี้ก็คือแปะติดตะกร้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้ถ้าเราอนุญาตจะอนุญาตเปิดวิดีโอให้คนอื่นมา duet หรือว่าให้คนอื่นเข้ามาตัดต่อก็ได้แต่ของเราไม่เปิดเนาะเราปิด เสร็จแค่นี้เอง อย่าลืมเช็คความเรียบร้อยนะ ถ้ามีภาพหน้าปกก็ใส่ภาพหน้าปกใส่แคปชั่นแฮชแท็กอะไรที่เรียบร้อย ติดตะกร้าสินค้าปุ๊บ เสร็จแล้วก็โพสต์ได้เลย
สำหรับตัวต่อมาค่ะลูกค้าค่ะนี่จะเป็นลูกค้าที่ค่อนข้างเอาเลยนะคะลูกค้าค่ะ
โพสต์สำเร็จเห็นปะ ปุ๊บ วิธีการเช็ควิดีโอของเรานะดูตรงนี้จิ้มที่ตัวคนตัวนี้นะ
จะเป็นแอลมอนโปรตีนค่ะลูกค้าแอลมอน
อันนี้ก็คือวิดีโอของเรา เห็นไหม วิดีโอที่เราเพิ่งโพสต์ไปเมื่อกี้ ปุ๊บ กดไลค์เขานะ เห็นไหม เรียบร้อย ดูได้จากเห็นปะเรามีสินค้าติดตะกร้าตรงนี้ละ เรียบร้อยค่ะแค่นี้เอง ง่ายๆเนาะ ลองไปทำกันดูนะคะ